สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงดาวพฤหัสบดีนะครับมีการยกย้ายราศีเข้าสู่ราศีตุลนะครับในครั้งนี้ มีผลกระทบนะครับในช่วงของ 6 กันยายน 2560 มีผลกระทบต่อชาวราศีพฤษภนะครับ จำนวน 1 ปีนะครับ ดาวพฤหัสบดีจะมีการยกย้ายราศีมีผลกระทบต่อชาว 12 ราศีเลยนะครับแต่ว่าชาวราศีพฤษภจะได้รับแรงอิทธิพลจากดาวพฤหัสบดีในการโคจร นะครับครั้งนี้เข้าสู่ราศีตุล ทำการย้ายราศีครั้งนี้มีตำแหน่งทางโหราศาสตร์คือเทวีโชคนะครับดาวพฤหัสที่ได้ตำแหน่งค่อนข้างดีนะครับเป็นตำแหน่งเรือนภพที่ 6 ของชาวราศีพฤษภนะครับ แต่เรือนภพราศีพฤษภนะครับเป็นเรือนภพ ที่ดาวพฤหัสไปสถิตอยู่นั้นเป็นเรือนทุสถานภพเป็นภพอรินะครับ จึงจะ ค่อนข้างได้ผลที่ดีจากดาวพฤหัสบดีน้อยนิดนึงนะครับเนื่องจากดาวพฤหัสบดีนะครับไปสถิตในเรือนเสียจึงทำให้ผลของดาวพฤหัสบดีนั้นมีการได้รับผลที่เสียก่อนจึงจะได้ผลที่ดีได้นะครับหรือจะได้ดีก่อนแล้วเสียทีหลัง ซึ่งก็จะแปลนะครับว่าคุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการแบกภาระต่างๆนะครับหรืออาจจะได้ผล ในเรื่องของผู้ใหญ่นะครับเห็น เข้าตานะครับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่คุณได้กระทำนะครับไว้แล้วก็อาจจะต้อง ช่วยเหลือมีความเมตตามีความช่วยเหลือได้จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือว่าเจ้านายนะครับเห็นเข้าตาในเรื่องของสิ่งที่คุณทำไว้แล้วผลนั้นแสดงออกมานะครับเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็จะให้โอกาสคุณหรือว่าให้งานต่างๆนะครับ ก็อาจจะมีเรื่องในสิ่งต่างๆที่จะเข้ามา พฤหัสบดีนะครับสถิตในภพอริลักษ์นะครับก็จะแปลว่าโดยรวมๆเลยนะครับก็จะแปลว่า คุณมี ฉลาดนะครับมีความเฉลียวฉลาดในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหรือมีความเฉลียวฉลาดในเรื่องของการคิดตกปงได้นะครับในเรื่องของสติปัญญาต่างๆมีการเอาชนะได้ต่อปัญหาอุปสรรคที่จะเข้ามาไม่ว่าจะมีปัญหาใดๆนะครับก็จะแก้ไขได้ด้วยสติปัญญาของตัวท่านเองนะครับมีปัญหาใดๆที่ค้างคาหรือคิดไม่ออกคิดไม่ตกนะครับ ในครั้งนี้ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาไปในทางที่ดีได้นะครับและก็ในยะหนึ่งนะครับของดาวพฤหัสบดีนี้มาจากเรือนมรณะด้วยและมาจากภพลาภะนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีครองสองภพ ที่จะมาก็คือมาสถิตในเรือนอริก็จะแปลว่าคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้ดีนะครับในเรื่องของเก่าของเก็บหรือว่าของที่ต้องสืบสานต่อมาจากคนอื่นนะครับเช่นการสืบทอดกิจการต่างๆหรือว่าการได้รับมรดกตกทอดนะครับ หรือว่าได้เพื่อนต่างถิ่นต่างแดน รวมไปถึงรายได้นะครับหรือว่าการค้าขายของเก่าของเก็บดอกเบี้ยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของประกันต่างๆได้รับสินเชื่อการอนุมัติในเรื่องของเบี้ยประกันต่างๆนะครับที่จะได้รับบางคนอาจจะทำการ ยื่นเสนอในเรื่องของการกู้ยืมหรือว่าการ สิ่งต่างๆนะครับก็จะค่อนข้างที่จะได้รับสินเชื่อหรือว่าได้รับการอนุมัติในเรื่องของสิ่งต่างๆนะครับอย่างที่บอกไปมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนนะครับในเรื่องของ การที่อาจจะแบบ อรินะครับก็ยังแปลว่าการแก้ไขปัญหาหรือว่ายังแปลว่าหนี้สิน ก็ได้นะครับแล้วก็การที่คุณไปยืมกู้หนี้ยืมสินนะครับก็เหมือนกับว่าเข้ากับกฎไปแล้วแต่ว่าคุณจะได้ลาภจาก สิ่งที่คุณนั้นไป ยืมนะครับ แต่มันเป็นพินทุบาทตรงที่ว่าคุณยืมมาคุณก็ต้องใช้คืนใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็เป็นเงินที่จะเอาเข้ามาในเรื่องของสิ่งต่างๆที่คุณจะต้องไปนำไปใช้ต่อไปมันนี้ก็ยังถือว่ามีประโยชน์นะครับหรือว่ายังมีคุณในเรื่องของที่ดาวพฤหัสบดีนั้นได้ยกย้ายเข้าสู่ราศีตุลในครั้งนี้นะครับถึงแม้จะได้นิดได้หน่อยนะครับแต่ว่าอย่างน้อยก็ยังมีสติปัญญานะครับที่สามารถหาทางแก้ไขหรือว่าหาทางช่องทางในเรื่องต่างๆที่จะทำมาหากินหรือการฟันฝ่าอุปสรรคแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีนะครับทำให้ผู้คนยอมรับแล้วก็สนับสนุนตัวคุณได้นะครับ ก็ยังไงก็มีตัวช่วยในแต่ละเดือนนะครับก็ติดตามคำพยากรณ์ของ ทาง ช่องของเราได้นะครับตลอดทุกๆเดือนนะครับยังไงก็ขอให้สู้ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ ใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ